มวยคู่ต่อไปคือคู่ที่สาม ท่านจะได้ชมการชกของนักมวยฝ่ายแดงรองแชมเปี้ยนโลกอันดับที่เก้ารุ่นไลท์ฟลายเวท ของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ และยังดำรงตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของสหภาพมวยโลก ดับเบิลยู บี ยู อีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ขึ้นชกในวันนี้ด้วยน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยสิบปอนด์เขาคือพงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิว นักมวยฝ่ายน้ำเงินคู่ชกของพงศักดิ์เล็กในวันนี้ขึ้นชกในน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยแปดปอนด์ มีสมญานามว่าไอ้หมัดผีสิงแห่งฟิลิปปินส์เขาคืออลันเลนิต้า กรรมการห้ามบนเวทีคู่นี้ได้แก่ธีระ นาวังวรา กรรมการให้คะแนนคือสินชัยรัศมีเฟื่อง ระดมหน้าบางช้างและสุจินแจ่มแจ้ง แต่ต่อไปนี้ลีลาเบียร์สดเยื้องโรงแรมทาวน์อินทาวน์ถนนศรีวราขอเชิญร่วมฉลองวันเปิด วันที่ ยี่สิบ ห้า พฤศจิกายนนี้พบกับโชว์ต่างประเทศมากมายทุกมุมโลกเปิดบริการ สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาทุกวันวันนี้จะมอบเงินสด สามพัน บาทโดยคุณดำสามดาวให้แก่นักมวยไทย อีซี่ผับโดยคุณจังกรพุตานมอบบัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน บาท โฟร์ไทม์ผับโดยดีเจชายปัญญาพิทักษ์พงศ์มอบบัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน บาท ไฮไฟสองศูนย์ศูนย์สองสำโรงโดยคุณเจริญแก้วยอดล่ามอบบัตรกำนัลมูลค่า ห้าพัน บาท บริษัทน้ำมันปิโตรเลียมไทยจำกัดมอบน้ำมันเครื่องสเตท แมกนัม ซี เอฟ ซี สุดแรงสุดฤทธิ์และน้ำดื่มแร่นองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ แต่ราคาแค่น้ำดื่มธรรมดาเท่านั้น มอบโดย เสียดอนและขอเชิญท่านชมมวยคู่สามต่อไปได้เลยครับ
มาชมกันบนเวทีนะครับ ก็พงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวตอนนี้ก็อยู่อันดับ เก้า ในรุ่นไลท์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ยู ด้วยนะครับ คู่นี้ชกกัน หก ยก ชกมา ยี่สิบสอง ครั้ง แพ้เพียง สอง ครั้ง ที่แพ้ สอง ครั้งก็แพ้เจอรี่ปาฮายาไฮสองครั้ง แล้วก็ที่ว่ามีฉายาว่าไอ้หมัดเพชฌฆาตว่าหมัดผีสิงคุณชัยทัศน์จะเรียนให้ทราบนะครับ
ครับที่มาที่ไปของฉายานี้ก็อลันเลนิต้านะครับปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ดแล้วครับเป็นมวยจากมินดาเนานะครับเจ้าของสถิติต่อยทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้งครับชนะน็อกห้าชนะคะแนน สิบเจ็ด ครับแพ้น็อกไม่มีครับแพ้คะแนน สาม แล้วก็เสมอ สาม ครั้งเคยมาชกเมืองไทยเพียงครั้งเดียวครับ มาต่อยกับพยัคฆ์นครหลวงโปรโมชั่นครับรองแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อต้นปี สี่สิบ นะครับแล้วก็ ชนะน็อกพยัคฆ์นครหลวงโปรโมชั่นยกที่สองด้วยครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้มาเมืองไทยอีกเลยครับ จนกระทั่งมาชกกับพงศักดิ์เล็กวันนี้ครับเป็นครั้งที่สอง ก่อนที่จะมาที่นี่นะครับเขาได้รับฉายาว่าเป็นไอหมัดผีสิงไอหมัดเพชฌฆาตครับเพราะเนื่องจากว่าไปชกอลันเลนิต้านี่ไปชกกับนักมวยฟิลิปปินส์ชาติเดียวกันครับที่ชื่อว่ามาวินคอโปสครับที่เมืองบินดาเนา แล้วก็ชนะน็อกในยกที่เจ็ดครับโดยคู่ชกมาวินคาโปสนั้นถูกพาส่งโรงพยาบาลครับแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในคืนวันชกครับเขาก็เลยได้รับฉายาว่าไอหมัดผีสิงหรือไอหมัดเพชฌฆาตครับนี่คือที่มาของฉายาอลันเลนิต้าครับ
นี่แหละครับคุณชัยทัศน์ก็เลยเรียนให้ทราบนะครับที่มาที่ไปของอลันเลนิต้านะครับ แล้วก็วันนี้นกแลหรือว่าประยุทธ์สายคำก็เรียนให้ทราบว่าคืนนี้ที่ดาราคาเฟ่มีดาวมยุรีนะครับยี่สิบสองที่วิลล่าก็มีรุ่งสุริยาจาพลาซ่าดาวคะนองพบกับโชจากโรมาเนียด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณจุลีมาศฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเพชรยินดีโปรโมชั่นนะครับดูเลยครับมีสักอยู่ที่ไหล่ขวาครับดุดันทีเดียวครับสำหรับอเลนอลันเลนิต้า
มาชมบนเวทีนะครับ คู่นี้ของเราเป็นมวยซ้ายน้ำหนักได้เปรียบสองปอนด์ร้อยสิบโดนขวาไปหมัดโดนตัดหนึ่งสองไปอีกสองหมัดอลันเลนิต้า พงศักดิ์เล็กรูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับ เป็นมวยร่างกายสดอายุเพียงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแต่ว่าย่างยี่สิบสองเท่านั้น ขณะนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับที่เพชรแลนด์ปอกุ้งเผารัชดาที่นี่ก็มีครบวงจรนะครับมีทั้งตำนานเพลงเพื่อชีวิตปออีสานตำนานเพลงแล้วก็มีทั้ง ซีฟู้ดด้วยโดยคุณปัญญาทองไทยนะครับบริหารงานแต่ละคืนแต่ละคืนช่องเจ็ดสีก็ถ่ายทอดสดวันนี้โดยเริ่มมาตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นโดยคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ดำเนินการถ่ายทอดสดโดยคุณธเนศแสงแก้วนะครับ
แล้วก็ไฟที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในรอบปีครับถือว่าเป็น super fight big fight เลยก็วันที่สี่ธันวาครับตรงกับวันศุกร์นะครับที่ท้องสนามหลวงครับศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ชัดชัย สาม เค แบตเตอรี่จะป้องกันตำแหน่งกับแมนนี่แพ็กเกียวครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์โดยมีบิ๊กหอยครับคุณธวัชชัยสัจกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งครับประธานจัดการแข่งขันกับงานนี้ ขอบคุณคันเทคสนับสนุนทุกพลังสู่เอเชียนเกมส์ใช้บริการปั๊มน้ำมันของคันเทคทุกสองร้อยบาทรับคูปองเชียร์ลุ้นโชคใหญ่สามลุ้น ขอบคุณคุณมานะหรินทรานนท์บริษัท สาม เค แบตเตอรี่จำกัดคุณเลิศจิตติวานิชบริษัทสยามพันธ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน เอสลูปิกอัพเทอร์โบสปีดแรงไม่กลัวร้อนคุณวิทยาโชคปัญญารัตน์เจ้าของแป้งเด็กน่ารักบริษัทเบียร์ไทยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกครับ
มาชมกันต่อนะครับยกนี้ยกที่สอง พงศักดิ์เล็ก เป็นมวยซ้ายอลันเลนิต้าเนี่ยท่าทางน่ากลัวประเภท มะขาม ครึ่งข้อนะครับ เตี้ยมหาภัยทีเดียว มาแต่ดูแล้ว คู่นี้มาดูว่าใครจะบวกหรือว่าใครจะน็อกใครขวาของอลันเลนิต้าจากฟิลิปปินส์ มา ฮุกสองหมัดนี่เสียหลักพงศักดิ์เล็กขวากระแทกซ้ายอีกหมัดหนึ่งยังไม่ชัง อารันเลต้านี่ไม่มีเชิงเท่าไหร่แต่ว่ามีลูกแรงเล่นของแรงเล่นของหนักตลอดโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็กไปอีก
เป็นการชกกันระหว่างมวยซ้ายกับมวยขวานะครับ ดุดันทีเดียวครับแม่โดนซ้ายจิ้มหงายออกไปเลยครับ อลันเลนิต้า ล่าสุดนี่ต่อยเพื่อนร่วมชาตินะครับนักมวยฟิลิปปินส์ชาติเดียวกันแหละครับถึงกับเสียชีวิตที่โรงพยาบาล คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับ เลือดคั่งในสมองนะครับ ชนะน็อกภายในยกที่เจ็ดครับ วันนี้มาเจอกับ พงศักดิ์เล็กนครทองปาร์ควิวเรา
มาดูว่า ฟอร์มวันนี้ของพงศักดิ์เล็กตอนนี้ก็อยู่อันดับเก้าของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับ เป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ยู ด้วยพงศักดิ์เล็ก เป็นมวยที่หัวใจดีความแข็งแรงใช้ได้ออกหมัดแรง หนึ่ง สอง สาม สามหมัดอารันเลต้าโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็กขออีกหมัดหนึ่ง ขวาค้ำๆไปเรื่อยเบียดติดไปหุกขวาตัดลำตัวดัน อารันเลต้ามวยฟิลิปปินส์กระดูกแข็ง
ขอบคุณน้ำมันเครื่องสเตทแมกนัม ซี เอฟ สี่ ใหม่สุดแรงสุดฤทธิ์ บริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยจำกัดสำนึกดีสังคมดีบริษัทเบียร์ไทยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกคุณชเวงลักษณะวิราชจากรุ่งเรืองทัวร์ พี ที ที Max เก้าสิบสอง จากปตท.น้ำมันเบนซินสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ครับ
มาชมบนเวทีกำลังสนุก ยกนี้ยกสามโดนซ้ายของโดนหนึ่งสองอีก อารันเลนิต้าโดนไปสองสามหมัด แรงเชียร์ของแฟนที่ปอกุ้งเผารัชดานะครับเรียกว่าส่งเสียงตรึมไปแล้ว คู่นี้ขอให้มัน น็อกกันไปเลยพงศักดิ์เล็กหนึ่งสองเข้าไปอีก ซ้ายหมัดนี้คล่อมไปนิดนึง แล้วก็เปิดแล้ววันนี้นะครับสิงห์เบียร์การ์เด้นรัตนาธิเบศดื่มเบียร์สดๆราคาถูกอาหารจานเด็ดพร้อมโชว์ศิลปินมากมายโดยคุณปัญญาทองไทยเบียร์สิงห์เบียร์ไทย มาโดนขวาของอารันเลต้าไปหมัดหนึ่งพงศักดิ์เล็ก แม่เป็นมวยที่ออกแรงรุนแรงนะครับพลาดในหัวขมำไปเลยทีเดียว อารันเลนิต้า พงศักดิ์เล็กติดอีก เป็นโอ้โหหนึ่งสองสามหมัดหลังไม่เต็มหมัด
ดูเหมือนว่าออกอาการซึมๆแล้วนะครับอลันเลนิต้า ท่านที่จะมาพักผ่อนที่ปอกุ้งเผาก็สบายใจได้เลยครับว่ามาที่นี่แล้วครบเครื่องนะครับ ทุกอย่างครับเรื่องของความบันเทิงครับ ท่านที่ชอบประเภท อีสานก็มีแหมปออีสานครับ เพลงเพื่อชีวิตก็มีอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นเพลงเพื่อชีวิตแล้วก็มีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น อาหารนานาชาติครับบริการตลอดเวลารวมทั้ง ร้านเบียร์สดโดนทิ่มด้วยซ้าย กระเด้งออกไปเลยครับ ไอหมัดผีสิงครับ พงศักดิ์เล็กน่าอยากจะลองของเหมือนกันนะครับว่าที่ต่อย เพื่อนร่วมชาติเสียชีวิตนั้นวันนี้เจอกับพงศักดิ์เล็กนั้นใครจะเสียชีวิตครับ
มาชมกันต่อนะครับ มาโดนขยับขยับอีก มาดูแล้วของเราในรัดกุมแล้วออกเนียนออกแคบออกแม่น ดูลีลาการชกของพงศักดิ์เล็กวันนี้พัฒนาโอ้โหฮุกขวาตัดลำตัวของอารันเลนิตาหมด
หนังสือพิมพ์สยามรัฐฉบับเดียวอ่านได้ทั้งครอบครัวนะครับห้องอาหารบ้านไทยลาวซอยร่วมสลิมิตหลังหมอชิดเก่าอาหารดีราคากันเอง สองเจ็ดสอง สามหกหกศูนย์ นิตยสารมหาเศรษฐีมอบโชคแด่ท่านหาซื้ออ่านกันได้ครับ รุ่งเรืองทัวร์โดยไลออนชเวงลักษณะวิลาครับขอเชิญไลออนไทยทุกท่านร่วมประชุมโอซิลณเมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับติดต่อที่รุ่งเรืองทัวร์นะครับ
วันนี้ข้อมูลก็จากคุณมนวิระนะครับ ฝ่ายข่าวกีฬาของหนังสือพิมพ์เดลินิว มาดูบนเวทีกัน มาพงศักดิ์เล็ก พยายามจะเก็บเหมือนกัน
ก็เป็นที่น่าเสียดายครับท่านผู้ชมครับเวลาของการถ่ายทอดสดนั้นคงจะจบลงแค่ยกยกนี้ครับแล้วก็ต้องลาท่านไปถ้าหากว่าไม่ทราบผล ก็ขอให้แฟนมวยนั้นติดตามผลมวยคู่นี้ได้ที่ภาคข่าวกีฬาของช่องเจ็ดสีนะครับลุ้นกันต่อครับอีกสองนาทีเศษๆนี่แหละครับทราบหรือไม่ทราบว่าใครชนะครับ
มาดูบนเวทีมาตอนนี้พงศักดิ์เล็กเร่งแล้วนะครับ ตามใบสั่งของแฟนเลยบอกว่าให้เร่งให้น็อกให้ได้ อารันเลนิต้านี่โดนไปสองสามหมัดตื้อไปแล้วนะครับชักดิ้นไม่ออกหนีไม่ได้แล้วพงศักดิ์เล็กเบียดอีก ขยับขยับไปเรื่อย ยิงซ้ายหนึ่งสองตัดลำตัวของอารันเลโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งเร่งเข้าไปอีก เอาใหม่หนึ่งสองสาม
โดนเยอะแล้วครับอลันเลนิต้ายกนี้ เริ่มจะเดินแลกด้วย แต่ถ้าหากว่าน็อกกันยกนี้ก็ถือว่า พอเหมาะพอเจาะกับเวลาแล้วครับ ดูว่าพงศักดิ์เล็กจะ ทำให้ทุกอย่างนั้นลงตัวพอดีหรือไม่ครับแต่ว่าอลันเลนิต้านั้นออกอาการเยอะแล้วนะครับ
ตอนนี้ทำท่าจุกนะครับอารันเลนิต้า เร่งอีก อีกหมัดนึงยังไม่ไม่ได้นะครับขยับขยับอีก กลัวสวนเหมือนกันพงศักดิ์เล็ก เบียดไปด้วย อารันเลนิต้าทำท่าจะลงเหมือนกันโดนซ้ายของพงศักดิ์เล็ก
ช่วงสำคัญกำลังจะมาถึงครับ ในขณะกรรมการเตือนนิดครับว่าต่อยต่ำนะครับต่อยต่ำกว่าเข็มขัดครับ ที่ห้องข่าวของช่องเจ็ดสี ที่สถานีใหญ่นั้นเตรียมพร้อมครับที่จะนำเสนอข่าวกับท่าน ผู้ชมข่าว เป็นข่าวภาค สิบแปดนาฬิกานะครับ ต้องจบยกนี้แล้วครับคงจะ ตัดกลับไปที่ห้องส่งใหญ่ให้ท่านได้ชมข่าวเป็นประจำนะครับถ้าหากว่า ไม่ทราบผลมวยคู่นี้ก็ติดตามนะครับ รับทราบผลได้ที่ช่วงภาคข่าวกีฬาครับ หมดยกแล้วครับ เวลาของการถ่ายทอดสดนั้นก็ หมดลงพอดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับโปรแกรมใหญ่นั้นวันที่สี่นะครับที่ท้องสนามหลวงช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมสามชั่วโมงเต็มครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่วันอาทิตย์พรุ่งนี้ครับในแบบของมวยไทย แล้วก็กลับไปชมข่าวภาค สิบแปดนาฬิกาของช่องเจ็ดสีครับสวัสดีครับ